มะหมี่นภคปภาเจอโจรบุกปล้นบ้านยามดึกครับ โชคดีที่รอดมาได้อย่างหวุดหวิด โดยเธอได้เล่านาทีระทึกผ่านทางอินสตาแกรมของเธอครับว่า มันคือเหตุการณ์ระทึกขวัญที่ที่เราว่าปลอดภัยที่สุด อาจจะไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัย หมู่บ้านที่เราว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดแพงที่สุด ก็ไม่ได้การันตีว่าเป็นหมู่บ้านที่ปลอดภัย อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ มะหมี่นภคปภาเล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่า เหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด ที่ภูเก็ต เข้านอนตอนตีหนึ่งครึ่ง ได้ยินเสียงคนทำของหล่นประมาณตอนตีสี่ ใจก็คิดว่าพี่เลี้ยงหรือแม่บ้านลุกขึ้นออกมาหาอะไรกิน แต่อีกใจก็รู้สึกแปลกๆว่าทำไมตื่นเร็วเกิน เพราะเราเพิ่งเข้านอน เลยคิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาถามก็ได้ เพราะตัวเราเองก็ง่วงมาก แต่ร่างกายและปฏิกิริยาบอกให้เราเอามือคว้าโทรศัพท์มือถือ ทั้งๆที่ตาก็หลับอยู่ไม่สามารถลืมตาหาโทรศัพท์ได้ สุดท้ายมือก็คลำไปเจอโทรศัพท์ เลยเปิดกล้องออกมาดู สิ่งที่เห็นคือตกใจมาก เพราะไม่ใช่พี่เลี้ยงและแม่บ้าน แต่เป็นผู้ชายรูปร่างใหญ่ มีผ้าปิดหน้ากำลังยืนค้นหาของมีค่าภายในบ้าน เชื่อไหม จากที่ง่วงๆตอนนั้น ดวงตาเบิกโพลงขึ้นมาในทันที ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นความจริงหรือความฝัน จึงตัดสินใจเปิดกล้องอีกตัว เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นคือความจริง โจรมีความสุขุม ค่อยๆเดินสำรวจทรัพย์สินและสิ่งของมีค่าภายในบ้านอย่างสุขุม ส่วนเรามือไม้สั่น หัวใจเต้นเร็วยิ่งกว่ากลองรัว ให้ตายเถอะ ในชีวิตนี้ไม่เคยได้สัมผัสหัวใจตัวเองที่เต้นได้ระทึกขนาดนี้ บอกกับตนเองให้ตั้งสติ หายใจเข้าลึกๆ ใจรู้ดีที่สุดว่าโทรหาเพื่อนๆระแวกนี้คงไม่มีใครรับสายเป็นแน่ อีกใจก็กลัวว่าโจรจะเดินมาที่ห้อง ล็อกประตูห้องแล้วจึงตัดสินใจกด speaker ในกล้องถามว่า มึงเข้ามาทำอะไรในนี้ ในใจแม่งโคตรกลัวเลย จิตใต้สำนึกบอกให้เราต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่มันจะเข้ามาถึงห้องเรา หลังจากนั้นโทรแจ้งความ ด้วยความที่เคยชินกับการอยู่ต่างบ้านต่างเมืองบ่อยๆ จึงกดโทรฉุกเฉินไปเบอร์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งควรจะเป็นเบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง เราก็คิดว่าเหมือนกันทั่วโลก เราพยายามบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ด้วยความที่เสียงเราเบามาก กลัวจนมันได้ยิน คู่สายไม่ได้ยินเสียงเรา เราเลยวางสายและโทรหาเพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไปไม่กี่หลัง เป็นสามีเพื่อนชาวนิวซีแลนด์ โทรไปหลายสายไม่รับเสียที จนภรรยาได้ยินเสียง และคิดว่าน่าจะเป็นสายสำคัญที่โทรมาจากต่างประเทศ จึงรับสายแล้วเล่าให้เขาฟังว่า ตอนนี้โจรอยู่ในบ้านให้มาช่วยหน่อยได้โปรด เพราะตอนนี้ฉันมองไม่เห็นมันแล้ว ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน มันเอาผ้าคลุมกล้องไว้ สามีเพื่อนรีบขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วตะโกนว่าเช็คแล้วด้านนอกไม่มีใคร คิดว่าโจรมันหนีไปแล้ว จึงตัดสินใจลงมาหาสามีเพื่อน ถึงรู้ว่าโจรได้เข้าไปค้นตู้เซฟ ค้นทุกมุมห้อง ภาพจากกล้องวงจรปิด ทางตำรวจและเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นต่างชาติ แต่ว่าตอนนี้ยังสรุปไม่ได้เลย ส่วนหลังอื่นๆอีกสามหลัง มารู้อีกทีว่าโดนปล้นตอนเที่ยงสองหลัง ตอนบ่ายสามอีกหนึ่งหลัง ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ววันด้วยค่ะ และหลังจากที่เธอได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ระทึกขวัญออกไป มีเพื่อนๆในวงการรวมถึงชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจเธอเยอะเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับชื่นชมว่าเธอมีสติในการรับมือกับเหตุการณ์ระทึกขวัญได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ทางตำรวจเองตอนนี้ก็ได้เข้ามาตรวจสอบกล้องวงจรปิด พร้อมกับเร่งหาเบาะแสเพื่อที่จะจับกุมคนร้ายกันต่อไปแล้วครับ